ฮะ
ได้แล้วค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะ
ไม่มี มาหมดแล้ว หมดแล้วครับ
สำหรับคลิปนี้ก็
พ่อผ่อง
ขอบพระคุณคุณนันด้วยนะคะ
พ่อผ่องตาชาญย่า
ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งเนาะขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วก็พ่อของอาทิตย์
อย่าลืมนะคะ
น่าจะเป็นเขาเก็บตกคนที่ไม่ได้ป่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดี
ให้ติดก่อน เดี๋ยวเลย
อันนี้คืออะไร
โอ
แว่นตา
้ โอ้โห ท็อปเจริญเลยนะ โอ้โห
ว้าว
ว้าว
แเลแบน
เรแบน
โอ้เลแบนเลยนะ
ว้าวว้าว
เลแบนเลยนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โห
แบนโอ้โห
เลแบน โอ้
ใส่ดู
โอ้
ลุงก็ทำเสมือนเลย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ หล่อเลย
ฝนจะตกใช่ไหมลุง
โย่
เออนี่
เหมือนช่างพงเหมือนฝนจะตก
โอ้ยคึ้มๆเลยเนาะ
โอ้อันนี้ของผมใช่ไหมครับ
นั่นนั่นนั่น
อ๋อไม่
เงยหน้าหน่อยลุงเงยหน้าให้ดูหน่อย
นาฬิกาไหมเออแว่นตาไหม โอ้โห
โอ้เข้ากับเสื้อเลยวันนี้โอ้โห
เข้ากันเลย
ไอติมนะ
เห็นไหมเห็นไมเคิลแจ็คสันใส่แล้วโยนทิ้งเลย
ไป
เอาจริง
โอ้โหขอบคุณนะครับเนาะ
ๆใส่ปุ๊บไปแล้ว
น่าจะ
สะบัดทิ้งเลยคนเก็บอยู่นู่นเก็บทันทิ้งเก็บไม่ทันทิ้งเลย
ดีๆนะประกัน
ท่าเต้นใช่ไหมลุง
ลุงพลลุงอย่าสะบัดไปทางลุงจิมนะเก็บไม่คืนเลยนะ
โอ้
ลุงจิมเก็บไม่ยอมคืนให้เลยนะลุงจิมนะ
เชื่อไหมคนเก็บแว่นไมเคิลแจ็คสันอะรออยู่อย่างเงี้ยเฮ้ยเมื่อไหร่จะโยนวะ ไม่รู้มันจะเอาไปท่าไหนไงมัน
เออ
เดาทางไม่ถูกซ้อมแล้วซ้อมอีกแล้วน่ะนะ แว่นตาเนี่ยที่ธรรมดาเนี่ยนะ
ลองโยน
ขอบคุณคุณนัน Channel นะครับ
ครับผม
เห็นไลฟ์สดอยู่ว่า คุณยูโร ธิดาเศรษฐีซื้อแว่นตาให้คุณนันอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
แต่คุณนันซื้อนี่ให้ลุงพล
ครับผม
คนละรุ่นจ่าเอ็ม
เอฟใส่คลิปอยู่ครับ
ที่เหลือไม่มีนะครับ ที่เหลือหมดแล้วเด้อ
ครบเลยลุง
ฮะ
เอาลุงเชี่ยวหมากป่ะ
ไม่แจก
เบะเบะเบะ
โอ้
พูดแต่ห่อนเลยว่ะ ประเภทนี้มาคือเฮ้ยห่อน
ไม่ฝนมันจะตกมันเอา
โอ้ขอได้นั่นเขี่ยเมื่อกี้นี่
โอ้ เลยห่อน ผมว่าบ่าย 2นี่ฝนตกนะลุง
ต้องแบบ ฝนมาแล้ว
ไปได้
ได้ถุงมือ โอ้เขา
ถุงมือก็สวย
ใส่มือ
เหลือของย่าที่เด้ออยู่นี่เด้อกลับไป
ก็น่าจะเป็นหมวกเนาะพี่น้อง โอ้โหหมวกจริงๆนะครับ
ขอบคุณพี่นวัดนะครับเอาหมากให้ยายพา
โอ้
ยายพายิ้มกันเลย
ยายพาชอบนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
โอ้ย อันนี้ลืมเลยนะนี่ป้า